แลบสัตว์ระวังตันนิ้งหอยลมเป็นเวรกรรมหรือด <laughs> <c oughs> <c oughs> โอ้โอสองพันมัด <c oughs> ได้ไวเองจะได้อีกล่ากับสวัสดีไปวินองพักลาวแล้วแล้วก็กับสวัสดี คอยไปนองฝั่งไทยว่าสกุลสกุลไม่มีบาล่นสีมาแก่มือเนาะมอาว่าในมาลินนะ่ะมาลินหมากยังวะหมากที่ว่าไอบโบขาวกับไอแซนไซนะ่ะนักมอยเขาจะต่อยนะจะเขาเอิ่นเกมกีฬาอย่างวะเมื่อาวานนี้นะอย่างวะ เอียงว่ะเมือ่อวานนี้ไปหล่นเมื่อวานนี้สิลอยฟังเห็ดเพราแบ่งเสียมวนแห้งเมื่อวานไปสัตว์เห็ดเผาแบ่งเสียบรีก็เลยสิไปแก่มือให้เบ่งเห็นแต่ไอ้บัวขาวสัตว์ได้เป็นพันนะสิลองไปสัตว์เบึงม่ิช่ในถานที่เขา ดูปั้นเขานี่ออนนีสิสัสตว์สิได้จะฟันกันนะกำลังอยางทุกคนพรวะว่านเนี่ยหัวเสียเลยโอ้เสียหายเลยเมื่อวานเนี่ยมาหลิดมวยพอาเร่มพับผมแบงเมว่อวานเนี่ยโอ้ไปใส่เลย ใส่ได้สาสิขหาวานันวันหรือเบาแบง์ไม่หน,นหรือหมาวานเโอ้เสียเลยพาเบาแบง์จุกเลยนะรอถถามือกล้องก่อนแต่สิสษะในทุกคนเหล่งเนาะมาหอแล้วข้างหลังข้างหลังทุกคนข้างหลัง ใส่เด้คนสิถ่ายกาาล้องให้มาแหรอมาได้แล้วทุกคนได้แล้วเย็บกระตุกกระโตกไปปะต่อยอยู่ได้นี่หนักมวยเฮามาแรงขึ้นโซเวียนเลยนี่เอา้าสูซี่บี้ยูซี่บีไรสีหรือเปล่าอ๋อสามัครหรออาเรียบร้อยไปใส่ยอดเลี้ยนดีใส่แรงเลี้ยนหยรอบอหาทุกคนสัตว์่อยเลยครับ เออให้สัตว์ให้เบิ่งเลยนะเห็นแต่ไอ้บัวขาวอ๋อสัตว์มาเดียวเลยหรอเดี๋ยวก่อนเด้อต่ำสัตว์เลยเอ้าหนังเวยเก่าเหรอหนังเวยลา์เล่าดูนี่ผมเว็นหนังเวยคุณคามีเด้เพิ่เจ้าได้โอ้ยผมตีนสั่งเอาคือดิสวยเลยอ๋อมันขึ้นลงไหมอ๋อมันตั้งสองมันฮะ มัต้องสอขายสข่าเอาหนึ่งสองสเีบบุกขึ้นซ้ำเก้าไหมบุกขึ้นบอลมันคือบมตีนคือไอ้พวกขาวเห็นปะเสือกเสือกมันย้อนเกิดะบสัตว์นะสัตว์เล็กว่ะเสือกต้องัวนียบ่ต้องตมเบิร์เราเบลนี้สองเทือกอ้าจักจักบาทอ่ะ ship bạc 10 bạc má giếm sì tôi thế cho đấy không bây giờ là sốt lên Nhỏ oh, xuống nhỏ xuống nhỏ Ông à, mấy ông mấy อาเบวาหน่อดหน่อดไล่ก่อนฝยไหมแลนสัตว์ให้ทุกบ่าวดูโอ้ได้เท่าไรโอ้ป้าได้แปดอยเรามานักมือนกับปันหนักเลยโอ้ของแท้ได้ไหม อ้สัตว์คนสิบาทเดียวเลยโอ้แปรร้อยซ้ำเกือบนักมวยวันนี้นักมวยเขาสัตว์มีแต่ละมีแต่พันเขาได้แปรร้อยที่ว่าโอเคเลย đấy ที่ว่าสุดยอดเลยแม่หน่อยเจ็บแล้วดิแหลมสัตว์ระวังตาดิงหอยลมเป็นเวรกรรมเลยปุ๊บ มัดในไว้เองสิได้อีก่บ่โอ,อ้มออหมดเแตกตานกับทุกคนมันเจ็บเลยเด้มันเบ,บ,เนเบดเลยจ <c ười> <c ười> ิปบนี่กับสี้ำนี่นะทุกคนโค้งมซิกก็คือแบบเห็นมวยเขามาต่อยนะเห็นไอ้บัวคายไอ้แสนไ้มาต่อยกเลยมาต่อยน้ำัน,อนอโอเคอากราสัสดี เรียบร้อยไปใส่หย่อนเลี้ยนเลใส่เล็กเลี้ยงแล้วบ่สาทุกคนสัตว์เลยครับเออไฮบรัสัตห้เบิรงกเลยนะเห็นแต่ไอ้บัวขาขาวอ๋อสัตว์แบบเดียวเลยบ่เดี๋ยวก่อนเด้อต่ำสัตว์ Sab เลยเอ้าหนังไม้เก่าเหรอหนังไม้เลาวเลยนี่ผมเว,ว็นหนังไม้คุณค่าแม่เด้อพวกเจ้ายด้โอ้โหพตีถิ่นส่ง เอาคือดิเซยแหละอ๋อมันขึ้นลงไหมอ๋อมันต้องสองมันฮะมันต้องสองข่าสองข่าบอกอ๋อหนึ่งสองสามเสียบอ้มบุกข้นซ้ำเก่าไหมบุกข้นบนรถมันคือบนตีนคือไอ้พวกเขาเห็นปะเสือกเสือกมันย้อนเกิดบ่สัตว์นะสัตว์เล็กว่าเสือกมันต้องตัวเนี้ยมันต้องตัวมันได้เบ้ดหรือเปล่านี่ không thưa oh. chắc chắc bà à ship bà ship bà má nhiễm tôi thế cho đấy chắc không bây giờ là sống đây Nhỏ, xuống nhỏ, xuống nhỏ à mấy ông mấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn